ผมไม่ต้องบอกนะฮะว่าจะทำอะไร ยิงแบบไม่ต้องมองห่วง <laughs> นั่งยิงบาสนะฮะ เล่นเกม ROV ครับผม สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะฮะเจ็ทก็จะมาถ่าย vlog กันนะครับผม <laughs> ก็จะพามาดูนะครับว่าช่วงกักตัวเนี่ยฮะแต่ละวันแต่ละวันของเจ็ททำอะไรบ้างนะฮะจริงๆแล้วกิจกรรมของเจ็ทมีเยอะมากเลยนะครับในแต่ละวันแต่ว่าจะยกตัวอย่างไปสักนิดนึงแล้วกันครับนี่เลยลูกบาสฮะคงไม่ต้องบอกนะฮะว่าจะทำอะไรไปเล่นบาสกันดีกว่ากำลังจะเดินทางไปสนามบาสนะครับซึ่งสนามบาสที่กำลังจะไปเนี่ยนะฮะเป็นสนามบาสในหมู่บ้านของเจ็ทเองนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่ขอนแก่นนะฮะจริงๆจะถ่ายตั้งแต่เช้าแล้วครับแต่ว่าตอนเช้าฝนตกนะฮะตอนนี้ก็เป็นเวลา บ่ายโมงครึ่ง จริงๆเวลานี้มีคนเล่นบาสมากเลยเพราะว่าสนามบาสหมู่บ้านของผมนะฮะมันเป็นสนามแบบเปิดนะครับ ไม่มีร่มไม่มีหลังคาไม่มีอะไรเลยฝนเพิ่งตกไปนะครับมันก็เลยอากาศครึ้มๆหน่อยเหมาะกับการเล่นบาสแต่สนามเปียกไปก็ไม่รู้นะฮะ มาถึงสนามบาสเรียบร้อยแล้วครับนี่คือสภาพสนาม ของหมู่บ้านนะฮะก็จะมีสนามเทนนิส แป้นบาสแล้วก็ที่ออกกำลังกายนะครับ โอเค มาสิ่งแรกที่อยากให้ทำเลยเวลาออกกำลังกายนะครับก่อนออกกำลังกายนะฮะคือการยืดเส้นยืดสายหรือ warm up นะฮะจำเป็นมากนะครับถ้าเกิดเราไม่ warm เนี่ยมันอาจจะทำให้เราแบบกล้ามเนื้ออักเสบได้นะครับเวลาออกกำลังกายถ้าเราไม่ยืดเส้นยืดสายเนี่ยตั้งกล้องยังไงเนี่ย โอเค ยืดพอละ ต่อไปมาเล่นกันดีกว่าเล่นคนเดียวนะฮะ มาจะเอาให้ดูนี่ยิงแบบไม่ต้องมองห่วง <laughs> ใจหายใจคว่ำหมดนึกว่าจะล้มเหนื่อยแล้วแหละ แต่ก่อนไปผมจะทำอะไรให้ดูอย่างหนึ่ง นั่งยิงบาสนะฮะ มาดู ว่าจะกี่เทค กลับกันดีกว่า <laughs> ไม่ไหวชุดธรรมดาไม่ลงเลย อ๋อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับพอเล่นเสร็จแล้วนะฮะเราต้องมีการ warm down นะครับ warm down ก็เหมือนกับ warm up แหละครับแต่แค่ทำตอนจบเฉยๆมา ที่หยุดนี่ไม่ใช่นะครับ กลัวจะอยู่ตรงนี้ดึกเดี๋ยวไม่ได้ทำกิจกรรมอย่างอื่นกันพอดี <laughs> ดูสภาพแรงแล้วไม่ไหว นะฮะทำกิจกรรมอย่างอื่นกันดีกว่า โอเคไปกันเลยครับ โอเคครับ ตอนนี้เจก็อาบน้ำเพิ่งเสร็จนะครับผมหลังจากไปเล่นบาสมานะฮะกิจกรรมอย่างสุดท้ายนะครับ เป็นกิจกรรมที่ง่ายๆเลยครับ คือเล่นเกม ROV ครับผม แต่ผมไม่รู้ว่าจะอัดไปยังไงเล่นไปยังไงนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะลงคลิปไฮไลท์ในเกมให้ดูแล้วกันนะครับ โอเค ไป
Hey, wanna grab something to eat?
A zoo! Stop bothering our customers!
You have defeated an enemy. An enemy has been defeated. An ally has been defeated. An ally has been defeated.
โอเคครับ เป็นไงบ้างครับ คลิปไฮไลท์ ROV ที่เล่นไปเมื่อกี้นะฮะ อาจจะไม่เก่งมากนะครับ แต่ก็ได้อยู่อะครับ ใครอยากหนึ่งหนึ่งก็ทักมาแล้วกันครับผม <laughs> โอเค ก็กิจกรรมช่วงกักตัวของเจ็ดก็หมดแล้วนะครับผม จริงๆมีอีกเยอะมากครับผม มีทั้งเล่นกีตาร์ซ้อมร้องเพลงทำนั่นนี่นู่นเยอะมากครับ แต่ว่ามันไม่พอจริงๆนะครับ เดี๋ยวเอาไว้จะมาทำให้ดูใหม่อีกทีนึงนะครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย อ้าวงง <laughs> งงกันดิ ตอนนี้ผมก็ว้ามาที่กรุงเทพเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ตอนนี้อยู่ในห้องของผมเองนะฮะที่กรุงเทพนะฮะก็อยากจะรีวิวทั้งสองที่เลยครับทั้งขอนแก่นแล้วก็กรุงเทพเลยนะฮะเอาจริงๆแล้วอ่ะที่ขอนแก่นกับที่กรุงเทพก็ไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่หรอกฮะแต่วันนี้นะครับผมจะมาบอกอาหารเมนูดีๆ ที่ทำง่ายๆกินง่ายและลดน้ำหนักด้วย หาซื้อได้ง่ายด้วยครับเพราะว่ามันอยู่ในเซเว่นนะครับผมอยากรู้แล้วดิอยากรู้ไหมว่าเป็นอะไรงั้นเราไปเซเว่นกันดีกว่าไปเลยตอนนี้ก็อยู่เซเว่นแล้วนะครับ เมนูที่จะเลือก นี่ อกไก่ นี่ครับ แล้วก็ สลัดนี่แบบไหนก็ได้นะฮะน่าจะชอบเลย แล้วก็น้ำสลัดครับผม ไปเป็นน้ำนะครับ กินง่ายๆไม่อ้วนแน่ๆน้ำเต้าหู้นี่เลย อันไหนก็ได้นะครับแต่ ชอบอันนี้นะ รสดั้งเดิมนะฮะ ก็ นี่ฮะ ถ้าสองอันนี้ก็จะดีนะครับไม่ค่อยอ้วนเท่าไหร่ กิน ก็แล้วแต่คนชอบ โอเค จ่ายตังค์กันดีกว่ากลับมาถึงห้องแล้วมีแมวรอต้อนรับโอเคมาดูอาหารเรากันนะครับสลัด นี่น้ำเต้าหู้ อกไก่นะครับผมแล้วก็ ซอสของสลัดนะครับวิธีทำก็ง่ายๆเลยนะครับน้ำนี่คงไม่ต้องทำละ <laughs> ก็ขั้นแรกนะครับเอาไก่ไปเวฟก่อนนะครับผมแล้วก็พอเวฟเสร็จแล้วแล้วก็มาฉีกไก่ลงในสลัดเลยนะครับแล้วก็พร้อมรับประทานได้ครับผมทำง่ายใช่ไหมโอเคครับผมขอตัวไปเวฟไก่แล้วก็ทำอาหารนี้เสร็จก่อนนะครับโอเคครับผมต่อไปก็เป็นวิธีการเวฟไก่นะครับผมก็นี่เลยครับอ่านตามขั้นตอนนี้ได้นะครับผมวิธีการอุ่นตัดปลายซองให้ขาดแล้วกด 3สำหรับไมโครเวฟเซเว่นเราไม่ใช่ไมโครเวฟเซเว่นนะครับก็นี่เลยฮะอันที่2อุ่น1นาทีสำหรับไมโครเวฟมีกำลังไฟ800วัตต์นะครับผมก็เอาเป็นว่า <laughs> อุ่น1นาทีแล้วกันนะครับแล้วก็อย่าลืมเปิดนี่ครับฉีกซองด้วยนะครับโอเคมา เวฟกันดีกว่า ไมโครเวฟผมไม่มีบอกกำลังวัตต์นะครับผมมาเป็นแบบ medium high นะครับผมก็คือสูงมาระดับกลางนะครับผมแต่ยังไม่สูงสุดนะฮะ จัดไปครับผม1นาที อึบแล้วก็รอครับผมโอเคครับเวฟเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ <laughs> อยากกินเหรอโอเคต่อไปก็อย่างที่บอกไปเมื่อกี้นะครับผมก็ฉีกอันนี้ออก ชึบชึบ แล้วก็ไก่ที่เพิ่งได้มานะครับใส่ไปแบบนี้นะครับไม่ถูกนะครับผมจริงๆเราต้องแยกไก่หั่นไก่ออกเป็นชิ้นเล็กๆนะครับผมอันนี้ก็ใส่ให้ดูก่อนเฉยๆนะครับแล้วสุดท้ายก็น้ำสลัดซีซ่าเทลงไปตามครับแล้วแต่คนชอบนะครับจะกินยังไงก็ได้จะกินด้วยเหรอฮะอาหารอันเนี้ยฮะนู่นของตัวเองอยู่นู่นน่ะไป แงบ โอเคผมขอตัวฉีกไก่ก่อนนะครับผมแล้วจะถ่ายให้ดูตอนเสร็จแล้วนะครับไอ้เฮียเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ สลัดแบบอร่อยไหมไม่รู้นะครับต้องลองทำตามดูนะครับแต่ ได้ผลในเรื่องของการลดน้ำหนักแน่นอนครับผมถ้าใครชอบแบบไหนก็ <laughs> ขออภัยในเสียงแมวด้วยนะครับ <laughs> ถ้าใครชอบรสชาติไหนแบบไหนก็ลองประยุกต์ใช้กันเองนะครับแต่แบบนี้เป็นแบบที่เจ็ด ใช้กินกันอยู่ในทุกวันนะครับผม ขอตัวกินก่อนนะครับโอเคครับหลังจากที่เรากินข้าวไปได้สักพักหนึ่งนะครับก็กิจกรรมต่อไปของเจ็ทที่กรุงเทพนะครับก็คือนี่เลย เลี้ยงแมวครับผม <laughs> ใช่ไหม อย่ามองกล้องหน่อย <laughs> ล้อเล่นนะครับล้อเล่นก็นี่ครับ คงจะรู้แล้วใช่ไหมครับว่าคืออะไรนั่นก็คือฟิตเนสที่บ้านนะครับผมฟิตเนสของผมก็คือซิทอัพนะครับแล้วก็วิดพื้นนะครับผมทำอย่างละ3เซตนะครับผมเซตละ20 ครั้งนะครับก็เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูดีไหมตอนทำ <laughs> อ่ะมาถ่ายให้ดูดีกว่าว่าผมทำจริงหรือเปล่าหรือผมแค่พูดมา 9 20 โอเค ก็สลับนะครับมาเป็นวิดพื้นนะครับผม 20 ครั้ง 1 2 โอ้ โอ้เหนื่อย อ๋อลืมบอกไปอีกอย่างนึงครับเวลาที่เรากินข้าวเสร็จนะฮะอย่าเพิ่งออกกำลังกายนะครับผมต้องรออย่างน้อยสักครึ่งชั่วโมงนะครับถึงจะออกกำลังกายได้นะครับไม่งั้นจะจุกนะฮะจริงๆเหลืออีก2เซตนะครับผมแต่ว่าไว้ผมสาธิตให้ดูแล้วกันนะ จริงๆผมจะทำต่ออยู่นะครับเนี่ยถ่ายคลิปเสร็จเดี๋ยวผมทำต่อให้ดูนะครับผม แมว โอเคครับทุกคนก็เรียบร้อยแล้วนะครับผมขออนุญาตไปเลี้ยงแมวก่อนนะฮะไปแล้วครับบ๊ายบาย